จัดมาให้แล้วครับกับรถตู้โตโยต้าคอมมิวเตอร์ปี 2019 สีขาวสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ราคาเพียง 849,000 บาทเท่านั้นเกียร์ออโต้เบาะ VIP 11 ที่นั่งนะครับ สภาพสวยๆ เพิ่งเข้าสดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ นี่ยางนะครับ เปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้ง 4 เส้นนะครับล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ ภายในสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ นี่เบาะ VIP 11 ที่นั่งนะครับ โซฟาคู่หน้าสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ด้านบนฝ้าเป็นฝ้าหนังแล้วนะครับลำโพงแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับสำหรับรถตู้โตโยต้าคอมมิวเตอร์นะครับ 3.0 GL สีขาวสภาพสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ติดฟิล์มใหม่ให้ทั้ง ทุกบานเลยนะครับ นี่ด้านหลังสภาพสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ มีจุดเซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 จุดนะครับ มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะครับ นี่สภาพสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของภายในนิดนึงนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ มาในส่วนของคอนโซลสวยๆ แบบนี้เลย เป็นหน้าจอทัชสกรีนเป็นเกียร์ออโต้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ รถตู้โตโยต้าคอมมิวเตอร์ 3.0 GL นะครับ สีขาวปี 2019 นะครับ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์มีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองนะครับ ใครสนใจปัดขวาจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์มาได้เลยครับ